ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะปู่โคราชเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันที่ยี่สิบสี่นั่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เลขล่างของปู่นะคะวิ่งศูนย์ตัวเดียวเนาะค่ะก็เลขวิ่งก็เข้าอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ท่านใดที่ติดตามเนาะค่ะแนวทางของปู่โคราชเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะโชคหมานกันแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี้เนาะค่ะปู่ก็ได้ส่งมาให้ด่วนๆเนาะค่ะแอดก็ได้เอามาลงให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะไปเที่ยวลาวกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็บ่เว้าหลายย้ายห่างเนาะค่ะพี่น้องก็เข้ามารับชมรับฟังเลยเนาะค่ะว่าปู่โคราชเนาะค่ะพี่น้องสิให้ลาวเด็ดขนาดไหนเนาะค่ะงวดนี้เนาะค่ะค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ทางช่องเพื่อที่สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเดี๋ยวแอดเขียน วันที่ก่อนนะคะ ค่ะวันที่ ลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องค่ะลาวพัฒนา วันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะยี่สิบหก เมษายนค่ะ หกหกเนาะค่ะพี่น้องค่ะลาวพัฒนา ค่ะพี่น้องก็คงโชคมานกันเนาะค่ะพี่น้องวันที่ยี่สิบสี่นี่เนาะค่ะพี่น้องวันวันจันทร์เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะโชคมานกันไปเนาะค่ะพี่น้องสำหรับสายวิ่ง สายลูดเนาะค่ะพี่น้องอย่าพลาดเด้อค่ะปู่ให้เลขวิ่งตัวเดียวเนาะค่ะปู่โคราชเนาะค่ะพี่น้องค่ะบนล่างตัวเดียวเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มารับ ชมกันเลยเนาะค่ะ เห็นชัดวะเนาะค่ะพี่น้อง เห็นชัดไหมคะ ค่ะ ปู่โคราชเนาะค่ะ วิ่ง วันที่ยี่สิบหกนี้เนาะค่ะบน วิ่งเนาะค่ะ วิ่งตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บนวิ่ง ศูนย์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ เน้นๆเลยศูนย์เนาะค่ะ ศูนย์นะคะจับคู่ค่ะ ปู่จับให้อยู่ที่ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะหลักหนึ่งก็จะมีหนึ่งสองค่ะ หนึ่งสาม หนึ่งห้าเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ หลักสองก็จะมีสองสองค่ะ สองสาม สองห้านี่เนาะค่ะพี่น้องสำหรับบนเนาะค่ะ ที่ปู่โคราชให้มาเนาะค่ะพี่น้องค่ะล่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะล่างล่างก็วิ่งตัวเดียวพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ค่ะล่างวิ่ง เก้านะคะตัวเดียวแข็งๆเลยค่ะพี่น้อง ตัวเดียวค่ะพี่น้อง ค่ะปู่มั่นใจมากเลยให้ตัวเดียวเนาะค่ะเลขวิ่งสำหรับสายวิ่งสายแลนอย่าพลาดเนาะค่ะจับตาดูดีๆนะคะ ค่ะสำหรับลาววันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องเมษายนสองห้า หกหกนี่เนาะค่ะพี่น้องของปู่โคราชเนาะค่ะ วันที่ยี่สิบสี่นั่นก็เลขวิ่งเนาะค่ะวิ่งล่างศูนย์ตัวเดียวพร้อมเนาะค่ะพี่น้องค่ะจับคู่ก็คือเนาะค่ะพี่น้องหลักเก้าก็คือ เก้าสองเนาะค่ะ เก้าสาม เก้าห้า ค่ะ หลักสี่ก็จะมี สี่สอง สี่สามค่ะ แล้วก็จะเป็น สี่ห้าค่ะ หลักสามนะคะพี่น้องก็จะเป็นสามสอง สามสามค่ะ สามห้านี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวแอดจะอ่านให้ฟังเนาะค่ะพี่น้อง แอดจะอ่านให้ฟังเด้อค่ะว่าปู่ให้ตัวใดมาเนาะค่ะแล้วก็จะเน้นตัวใดเนาะค่ะ ยี่สิบหกเมษายนหกหกเนาะค่ะลาวพัฒนาปู่โคราชเนาะค่ะบนวิ่งศูนย์นะคะตัวเดียวเลยเนาะค่ะพี่น้องจับคู่ก็คือศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้าเนาะค่ะ หลักหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งห้า หลักสองก็จะเป็นสองสอง สองสาม สองห้าเนาะค่ะพี่น้องนี่บนเด้อค่ะพี่น้องล่างเนาะค่ะวิ่งเก้าเนาะค่ะก็วิ่งตัวเดียวเลยค่ะ จับคู่ก็คือเก้าสอง เก้าสาม เก้าห้าเนาะค่ะ สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สามสอง สามสาม สามห้าเนาะค่ะพี่น้องก็มาดูตัวเด่นเนาะค่ะ ค่ะมาดูตัวเด่นบนเนาะค่ะพี่น้องบนนี่ปูเน้นให้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเน้นให้ตัวฉีดนี่แหละค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องจะเน้นที่ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้าเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ล่างเนาะค่ะวิ่งเก้าก็จะเด่นที่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้าเนาะค่ะพี่น้องลาว วันที่ยี่สิบหกนี่สวยงามมากเลยพี่น้องค่ะก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะกกราบขอบพระคุณปู่หลายๆเนาะค่ะที่แบ่งปันแนวทางเนาะค่ะมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะในวันที่ยี่สิบหกเนาะค่ะพี่น้องวันที่ยี่สิบหกเมษายนเนาะค่ะ หกหกเนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะปู่ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีชัยเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดมักชอบเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเพื่อที่สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องค่ะ หวยเนาะค่ะก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องปู่ก็ให้มาเป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเผื่อมีโชคมีชัยนำเนาะค่ะพี่น้องมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะก็เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะที่แอดเอามานำเสนอฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะสายวิ่งเนาะค่ะอย่าพลาดเด้อค่ะวิ่งบนล่างตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องบนล่างตัวเดียวเลยเนาะค่ะบนวิ่งศูนย์เนาะค่ะล่างวิ่งเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะวิ่งตัวเดียวเนาะค่ะพี่น้องเลขวิ่งเนาะค่ะไม่เคยหลุดเนาะค่ะพี่น้องสำหรับลาวพัฒนาเนาะค่ะของปู่โคราชเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ได้ให้มาแบบด่วนๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี แบบด่วนๆคือกันเนาะค่ะพี่น้องเพื่อที่จะให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมและพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะก็ไปวิเคราะห์ไปเป็นแนวทางเนาะค่ะไปแนมเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านนะคะเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะเฮงๆปังๆกันทุกคนเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ